Toyota Land Cruiser รุ่นใหม่ เปรียบเทียบกับ Toyota Land Cruiser เจเนอเรชั่นก่อน Toyota Land Cruiser รุ่นใหม่นี้ จะมีน้ำหนักที่เบากว่า แรงกว่า ภายในดีไซน์ตกแต่งโมเดิร์นกว่า น้ำหนักของ Toyota Land Cruiser เบากว่ารุ่นเดิม สองร้อย กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์เบนซินทวินเทอร์โบ วี หก ขนาด สามจุดสี่ ลิตร พละกำลัง สี่ร้อยเก้า แรงม้า แรงบิดที่ หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ดีเซลทวินเทอร์โบ วี หก ขนาด สามจุดสาม ลิตร พละกำลัง สามร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด และขับเคลื่อนสี่ล้อ ดีไซน์ใหม่ของ Toyota Land Cruiser ไม่ได้หวือหวาและฉีกไปจากโฉมก่อนมากนัก แต่กระจังหน้าและกันชนท้ายออกแบบให้ยื่นออกมา ไฟท้ายได้รับการออกแบบรูปทรงใหม่ ที่ยังคงรูปทรงแนวนอนเหมือนเดิม แต่เรียวยาวมากขึ้น ภายในได้รับการออกแบบใหม่ จออินโฟเทนเมนต์ที่ดูเรียบง่ายสะอาดตา Toyota Land Cruiser มีที่นั่งแถวที่ สาม ที่สามารถพับเก็บได้เรียบ ทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีมากขึ้น